สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และก็สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแพนอีกเช่นเคยนะคะ เนื่องจากจังหวัดนนทบุรีของเรายังอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ทางโรงเรียนจึงไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ วันนี้เราก็จะมาเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยค่ะเด็กๆ ครูแพนหวังว่าเด็กๆจะยังไม่เบื่อกันนะ หลังจากที่เดือนที่แล้วเราเรียนบทที่หนึ่งใบโบกใบบัวกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะครูแพนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในบทที่สองภูผา ตอนที่หนึ่งรู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าในบทที่สองภูผาเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ บทที่สองภูผา วันนี้ครูแพนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ในรู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆอ่านตามด้วยนะ คำแรกภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา คำต่อไปคำว่าพ่อ พออพอ ไม้เอกพ่อ คำที่สามกันเลยค่ะ คำว่าแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ คำที่สี่ หา หออาหา คำที่ห้า ให้ หอไอไหไม้โทให้ คำที่หก ได้ ดอไอไดไม้โทได้ คำที่เจ็ด ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ คำที่แปด ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล และคำที่เก้า คำว่ารัก รออะกอรัก ต่อมาเรามาเล่นเกม ฉันคืออะไรกันนะคะเด็กๆ เด็กๆดูภาพและลองทายกันดูนะคะ ภาพนี้ภาพแรก คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ เฉลยก็คือ พ่อนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ ภาพที่สอง ภาพนี้คือคำว่า เก่งมากค่ะ คำว่าแม่นั่นเองค่ะเด็กๆ ไปดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ จะตอบได้ไหมเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า อะไรคะ ภูผานั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ ภาพต่อไปภาพที่สี่ ภาพนี้คือคำว่า คำว่าให้นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกได้สี่คะแนนแล้วนะคะเนี่ย ภาพสุดท้ายค่ะ ภาพที่ห้า ภาพนี้ คือคำว่าหานั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ในบทที่สองภูผาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และเกมที่ครูแพนให้เล่นเด็กๆทำได้กันไหมเอ่ย หวังว่าเด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ครูแพนต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ ตั้งใจเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย